สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Iconic-Q Podcast ช่องที่พาผู้ชมไปสำรวจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ เกมการ์ตูนและสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่น ครบถ้วนและลึกซึ้งแบบเจาะลึก
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ กระโดดเข้าไปในโลกของ Doom เกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์ที่ปฏิวัติวงการเกมตั้งแต่ยุค เก้าสิบ จนถึงทุกวันนี้ ใครจะคิดว่าเกมคอมพิวเตอร์ที่เริ่มต้นจากห้องเล็กๆ ในค่ายบริษัท จะกลายเป็นต้นแบบของ FPS ทั้งหมด และสร้างทั้งความตื่นเต้น ความท้าทาย และข้อถกเถียงเกี่ยวกับความรุนแรงในเกม ใน อี พี นี้เราจะย้อนรอยตั้งแต่แรงบันดาลใจของทีมสร้างเกม นวัตกรรมด้านกราฟิก ทรี ดี ระบบ Multiplayer และ Modding จนไปถึงผลกระทบทางวัฒนธรรมป๊อปที่ Doom ทิ้งไว้ให้โลกเกม ดังนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่า Doom ไม่ใช่แค่เกมยิง แต่คือตำนานที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของวงการเกม เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาลุยกันเลย เอาล่ะครับ มาลงลึกกันสักหน่อยว่า Doom จริง ๆ คืออะไร แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นปรากฏการณ์ในวงการเกม ค่ายต้นกำเนิดเกม Doom คือ id Software ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่ Richardson เท็กซัส โดย สี่ สมาชิกจากบริษัทคอมพิวเตอร์ Softdisk คือ จอห์น คาร์แม็ก จอห์น โรเมโร ทอม ฮอล และเอเดรียน คาร์แม็ก ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับจอห์น คาร์แม็กนะครับ บริษัทนี้ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีเกมบน พี ซี ตั้งแต่ยุค เอ็ม เอส DOS จนถึง Windows งานของพวกเขามีผลต่อวงการเกมทั้งโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Wolfenstein Doom หรือ Quake โดยเฉพาะในด้านกราฟิก ทรี ดี และเกม Engine ที่ต่อมาได้กลายเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมเกม ซึ่งหลักๆ เรื่องราวของแฟรนไชส์เกม Doom จะโฟกัสไปที่ทหารอวกาศไร้นาม หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Doom Guy Doom Marine หรือ Doom Slayer โดยตัวเอกของเราจะทำงานภายใต้ Union Aerospace Corporation หรือ ยู เอ ซี และต่อสู้กับฝูงปีศาจและกองทัพ Undead เพื่อปกป้องโลกจากการรุกรานแบบวันสิ้นโลก ในมุมของ gameplay Doom ภาคแรกถือเป็นหนึ่งในเกม FPS รุ่นบุกเบิกของยุคคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม Compatible ซึ่งมันพาโลกเข้าสู่ฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างกราฟิก ทรี ดี มุมมองเชิงพื้นที่ Multiplayer ผ่านเครือข่าย และการรองรับ mod ของผู้เล่นผ่าน Doom W A D แบบที่เราแทบไม่เคยเห็นมาก่อน พูดถึงสถิติหน่อยก็เก๋ครับ แฟรนไชส์ Doom ขายไปกว่า สิบ ล้านก๊อปปี้ และมันยังแตกแขนงเป็นภาคต่อ นิยาย การ์ตูน เกมกระดาน และภาพยนตร์ เรียกได้ว่าทุกมิติของสื่อถูก Doom ครอบคลุมหมด ในแง่ gameplay แบบคลาสสิก ผู้เล่นจะควบคุม Doom Guy ต่อสู้กับปีศาจจากนรก โดยเกมมีอาวุธ แปด ชนิดที่ออกแบบมาให้ไม่มีอาวุธใดล้าสมัย เราต้องใช้เทคนิคการ juggling หรือการสลับอาวุธอย่างรวดเร็วตามสถานการณ์เพื่อเอาตัวรอด และนอกจากการต่อสู้แล้ว Doom ยังมีเขาวงกตการ์ดสี และพื้นที่ลับให้สำรวจด้วย ในภาคเก่าๆ ผู้เล่นไม่สามารถกระโดดหรือมองขึ้นลงได้เพราะข้อจำกัดทางเทคนิค แต่บางครั้งก็สามารถใช้โมเมนตัมจากการวิ่งข้ามช่องว่างแบบจำกัดได้ ซึ่งในภาคใหม่ๆ โดยเฉพาะ Doom สองพันสิบหก ฟีเจอร์ platforming และเนื้อเรื่องถูกปรับปรุงให้เข้มข้นและลึกซึ้งกว่าเดิม เรื่องมันเริ่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ตอนที่จอห์นคาร์แม็กสร้าง engine เกมตัวใหม่ขึ้นมา ที่เราเรียกกันว่า Doom Engine ในขณะเดียวกัน ทีม id Software ก็กำลังทำ Spear of Destiny เกม prequel ของ Wolfenstein ทรี ดี อยู่ แต่จอห์นคาร์แม็กแกกลับสนใจทำสิ่งใหม่นั่นก็คือ การสร้างเกม ทรี ดี ที่เร็วและโหดกว่าเดิม ทอมฮอลอยากทำเกม Commander Keen ต่อ แต่พวกเขาก็เห็นว่าเกมแนวแพลตฟอร์มเมอร์มันไม่เหมาะกับเครื่องมือ ทรี ดี ใหม่ของ Carmack ส่วนจอห์นโรเมโรกับเอเดรียนคาร์แม็กอยากได้เกมที่โทนดำกว่าซีรีส์คีน แล้วจอห์นคาร์แม็กก็คิดไอเดียสุดเจ๋ง คือทำเกมที่ใช้เทคโนโลยีสู้กับปีศาจ ซึ่งแรงบันดาลใจมาจากแคมเปญ Dungeon and Dragon ของทีมเอง รวมถึงภาพยนตร์อย่าง Evil Dead สอง และ Aliens ตอนแรกเกมนี้ถูกเรียกว่า Green and Peace แต่สุดท้ายคาร์แม็กเปลี่ยนชื่อเป็น Doom จากบทพูดในหนัง The Color of Money ที่บอกว่า In here Doom
What you got in there? In here? Doom.
ทีมเริ่มทำงานกันจริงจังในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าสอง และพวกเขาได้ย้ายไปทำงานในออฟฟิศมืดๆ ที่เรียกว่า Suite หกหกหก แถมยังได้แรงบันดาลใจจากเสียงแปลกๆ จากคลินิกทำฟันข้างๆ ด้วย และที่สำคัญพวกเขาตัดสินใจสร้าง Doom ด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งพา Apology Software อีกต่อไป เพราะเชื่อว่าการ Self-Publish จะทำให้พวกเขาคุมทุกอย่างและได้รับกำไรมากกว่า โดยตัวเกมภาคแรกให้เราเล่นเป็นทหารอวกาศ ที่ต่อมาก็ได้ฉายาว่า Doom Guy เดินหน้าฝ่าฝูงซอมบี้มนุษย์ และกองทัพปีศาจจากนรก เริ่มจากดวงจันทร์ของดาวอังคาร จนไปจบลงที่การต่อสู้ในขุมนรกจริง ๆ ตอนนั้นบอกเลยครับว่าใครได้เล่นคือช็อกครับ เพราะมันคือเกมที่ใช้เทคโนโลยี ทรี ดี แบบใหม่ที่จอห์นคาร์แม็กเขียนขึ้นเอง แล้วก็ยังมีลูกเล่นที่เรามองวัตถุเป็น ทู ดี แต่เคลื่อนไหวได้เหมือน ทรี ดี หรือที่หลายคนเรียกกันว่า สองจุดห้า ดี Graphic ที่สำคัญคือ id Software กล้าแตกต่างมาก ๆ ครับ พวกเขาไม่ขายแบบกล่องอย่างเดียว แต่ใช้โมเดล shareware แจก episode แรกฟรีไปเลย ใครติดใจค่อยซื้อเกมเต็มต่อ ทำให้คนเข้าถึงได้เป็น สิบ ล้านคนภายในเวลาไม่กี่ปี เรียกได้ว่ามันไม่ใช่แค่เกม แต่กลายเป็นปรากฏการณ์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม Doom ตัวเต็มก็ถูกปล่อยออกมาในรูปแบบ episodic คือแบ่งเป็นตอนตอนๆตอนแรกให้เล่นฟรีแบบ shareware ส่วนอีก สอง ตอนใครอยากเล่นต่อก็สั่งซื้อทางเมลเอา ซึ่งยุคนั้นถือว่าโคตรล้ำเลยนะ แล้วต้องบอกว่ามันดังแบบถล่มทลาย ขายไปกว่า หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ และสร้างคำใหม่ให้วงการเกมคือ Doom Clone ที่ใช้เรียกเกม FPS ทุกเกมในช่วงนั้น ก่อนที่คำว่า FPS จะกลายเป็นหมวดหมู่จริง ๆ แม้จะมีดราม่า มีคนวิจารณ์เรื่องความรุนแรงในเกม Doom ก็ยังยืนหยัด และเดินหน้าต่อยอดเป็นแฟรนไชส์ที่อยู่คู่กับวงการมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Doom สอง Doom สี่สิบหก Doom สาม การ reboot ใหม่ในปี สองพันสิบหก Doom Eternal จนมาถึง Doom The Dark Age ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง หลังจากที่ Doom ภาคแรกสร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกแล้ว id Software ก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆ รอนานครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ พวกเขาปล่อย Doom สอง Hell on Earth ออกมา ซึ่งคราวนี้แตกต่างจากภาคแรกอย่างชัดเจน เพราะไม่ได้ใช้โมเดล shareware แจกฟรีก่อนแล้วค่อยขายเหมือนเดิมแล้ว แต่ Doom สอง ถูกวางขายแบบวางกล่องในร้านค้าเลย ถือเป็นภาคแรกของแฟรนไชส์ที่ทำแบบนี้ ตัวเกมยังคงเอกลักษณ์ความมันแบบเดินหน้ายิงเหมือนเดิม แต่เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆเข้ามา ทั้งแผนที่ที่ใหญ่ขึ้น ศัตรูหน้าใหม่ที่โหดกว่าเดิม แล้วก็อาวุธที่กลายเป็นตำนาน นั่นก็คือ Super Shotgun ครับ ใครที่เคยเล่นคงจำได้ว่ามันทั้งแรงทั้งสะใจ ยิงทีศัตรูกระเด็นกระจาย คือมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของ Doom ภาคนี้ไปเลย ไม่ใช่แค่ตัวเกมหลักนะครับ Doom สอง ยังมีการออก Expansion Pack อย่าง Master Levels for Doom ทู ที่มาพร้อมกับด่านใหม่อีก ยี่สิบเอ็ด ด่านในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วก็ยังมี No Rest for the Living ที่เพิ่มอีก เก้า ด่าน ซึ่งไปโผล่หลายเวอร์ชันทั้ง Doom สาม บี จี เอฟ Edition Doom Classic Complete จนถึง Port Unity ในปี สองพันสิบเก้า และล่าสุดก็ยังถูกใส่มาในเวอร์ชัน เค อี เอ็กซ์ Port ปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย ตอนนั้นก็บอกได้เลยครับว่าถล่มทลาย นักวิจารณ์ยกให้ Doom สอง เป็นการต่อยอดที่สมบูรณ์แบบกว่าภาคแรก ขายได้มากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านชุด และทำรายได้มากกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐแค่ในอเมริกา ถือว่าเป็นตัวเลขมหาศาลในยุค เก้าสิบ แล้วทำให้ Doom สอง ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลไปโดยปริยาย พอเวลาผ่านไป Doom สอง ก็ถูก port ไปแทบทุกแพลตฟอร์มครับ ตั้งแต่ Game Boy Advance ปี สองพันสอง Tapwave Zodiac ปี สองพันสี่ Xbox Live Arcade ปี สองพันสิบ จนถึงยุคใหม่ที่ไปโผล่ใน Nintendo Switch PlayStation โฟร์ และ Xbox One ในปี สองพันสิบเก้า รวมถึงยังมีแฟนแพน port ไปลง iOS หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือยุคแรก ๆ ด้วย เพราะ id Software เปิด Source Code ให้คนเอาไปเล่นต่อ หลังจากที่ Doom ภาคนี้ประสบความสำเร็จไปแล้ว หลายคนก็คงคิดว่า id Software จะเดินเครื่องทำภาคใหม่ต่อทันทีใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วภาคต่อไปที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหก มันชื่อว่า Final Doom ซึ่งมีความพิเศษตรงที่มันเป็นภาคแรกของซีรีส์ที่ไม่ได้ถูกพัฒนาโดยทีมหลักของ id Software เอง Final Doom เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก สำหรับ เอ็ม เอส DOS PlayStation และ Mac โอ เอส แล้วหลังจากนั้นก็มีการปล่อยเวอร์ชันใหม่บน Nintendo Switch PlayStation โฟร์ และ Xbox One ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นแบบฟรีสำหรับคนที่มี Doom และ Doom สอง อยู่แล้วนะครับ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ถูก port ลง PlayStation ไฟว์ และ Xbox Series X พร้อมรวม Doom หนึ่ง และ Doom สอง มาให้ด้วย สิ่งที่ทำให้ Final Doom น่าสนใจคือ มันเป็นการรวม สอง การดัดแปลง Doom สอง แบบเต็มรูปแบบ คือ ที เอ็น ที Evilution และ The Plutonia Experiment ทั้งสองชุดนี้มาพร้อมชุดด่านใหม่ทั้งหมด ใช้โครงสร้างเหมือน Doom สอง มี สามสิบ ด่านปกติและ สอง ด่านลับ กราฟิกและพื้นผิวใหม่ๆ ดนตรีใหม่สำหรับ ที เอ็น ที Evilution และหน้าจอแทรกเรื่องราวเพิ่มเติมอีกด้วย นอกจากนี้ยังดึงเอาทรัพยากรเกือบทั้งหมดจาก Doom สอง มาใช้ด้วย พูดง่ายๆก็คือแฟน Doom สอง จะได้ด่านใหม่ๆ แบบเต็มอิ่มทั้ง สอง ชุด แต่ยังคงความรู้สึกของ Doom สองดั้งเดิมไว้ทำให้ Final Doom เป็นอีกหนึ่งบทต่อที่แฟน Doom แทบไม่อยากพลาด
Doom หกสิบสี่ คือบททดลองของการเอาซีรีส์ไปลงเครื่องคอนโซลยุค เก้าสิบ แบบเต็มตัวครับ เกมนี้ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดย Midway Games เป็นผู้พัฒนา แต่ก็ยังมี id Software คอยดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่เบื้องหลัง เดิมที Doom หกสิบสี่ มีชื่อว่า Doom The Absolution ตอนพัฒนาเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วครับ ตัวเกมก็ยังใช้ Engine Doom เดิม แต่ทีมงาน Midway เขาปรับแต่งใหม่ ให้ทำอะไรได้มากขึ้น เช่น รูปแบบแผนที่ที่ซับซ้อนขึ้น มีการใช้แสงสีแบบ dynamic มีบรรยากาศมืดๆ สะพรึงสะพรึงที่ต่างออกไปจากภาคก่อนๆ สิ่งที่ทำให้ Doom หกสิบสี่ โดดเด่นมากๆ คือ มันไม่ใช่แค่ port Doom เก่ามาลงเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ นะครับ แต่เป็นภาคที่สร้างกราฟิกใหม่เกือบหมด ทั้งอาวุธ ทั้งมอนสเตอร์ มีการออกแบบฉากที่เน้นโทนหลอน มืดและกดดันสุดๆ คือเล่นแล้วมันได้ feel Doom ที่โตขึ้นไปอีกระดับเลยครับ ถึงแม้ gameplay จะไม่ได้มีอะไรใหม่มากนัก หลายรีวิวสมัยนั้นก็บอกว่ายังคงเป็น Doom เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ Doom หกสิบสี่ ทำได้ดีก็คือ บรรยากาศ ดนตรี และดีไซน์ของด่านที่ทำให้มันต่างออกจาก Doom ภาคอื่นๆ และที่สำคัญมันกลายเป็นเกมที่มีแฟนคลับเฉพาะทาง หรือที่เรียกว่ากลายเป็น cult classic เลยทีเดียว จนในยุคหลังๆนี่แหละครับ แฟนๆ ก็ทำ port ทำ mod ให้เล่นบน พี ซี กันเอง จนในที่สุด Night Dive Studio ก็มาพัฒนาเวอร์ชัน Remaster ให้ Bethesda ปล่อยลง Switch พี เอส โฟร์ Xbox One Windows ในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ตามมาด้วย Stadia ด้วย เรียกว่าจากเกมที่เคยเป็นของหายาก กลายมาเป็นเกมที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายๆ อีกครั้ง ในปี สองพันสี่ id Software ปล่อย Doom สาม ออกมาให้เล่นกันบน พี ซี แล้วก็เป็นเหมือนการเปิดยุคใหม่ของเกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง เลยนะครับ เพราะครั้งนี้ Doom ไม่ได้มาแนวบู๊ระห่ำยิงกระหน่ำแบบสายแอคชั่นล้วนๆอีกแล้ว แต่กลายเป็นเกมที่มีโทนสยองขวัญชัดเจน เนื้อเรื่องเกมจะพาเราไปที่ดาวอังคารปี สองหนึ่งสี่ห้า ฐานทัพของบริษัทยักษ์ใหญ่ทำวิจัยด้านการขนส่งแบบ teleport รวมถึงอาวุธชีวภาพต่างๆ แต่แน่นอนครับ การทดลองก็ไม่เป็นไปตามแผน ดรเบอร์ทรูเจอร์ ดันเปิดประตูสู่นรกซะอย่างนั้นทำให้กองทัพปีศาจบุกเข้ามาในฐานทัพเต็มๆ แล้วเราก็ได้รับบทเป็น Space Marine ที่ต้องเอาตัวรอด ไล่ยิง ไล่สู้ เพื่อปิดประตูนรกและป้องกันไม่ให้ความหายนะลามไปถึงโลก สิ่งที่ทำให้ Doom สาม โดดเด่นมากๆ คือ มันสร้างบน engine ใหม่ id Tech สี่ ที่ในเวลานั้นต้องบอกว่าโคตรล้ำ คือกราฟิก แสงเงา บรรยากาศมืดๆ ไฟกระพริบกระพริบ ทำให้ผู้เล่นรู้สึกอึดอัด ตึงเครียดอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าจาก Doom ที่เคยเป็นเกมยิงมันๆ กลายเป็น Doom เวอร์ชั่นสยองขวัญแบบเต็มตัว ผลลัพธ์คือเกมนี้ขายได้มากกว่า สามจุดห้า ล้านชุด กลายเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ที่สุดของ id Software ตอนนั้น นักวิจารณ์ก็ชมเรื่องบรรยากาศ กราฟิก และความล้ำของการนำเสนอ ถึงแม้จะมีเสียงแตกบ้างว่ามันไม่ใช่ Doom ดั้งเดิมแบบที่คนเคยคุ้น เพราะไม่ได้ยิงศัตรูเป็นฝูงใหญ่ ๆ แต่เน้นความหลอน ความเงียบ ความกดดันแทน หลังจากนั้นก็มีภาคเสริม Resurrection of Evil ในปี สองพันห้า และต่อมาก็มี Doom สาม บี จี เอฟ Edition Remaster ในปี สองพันสิบสอง ที่ขยายเนื้อหา ปรับกราฟิก แล้วรองรับหลายแพลตฟอร์ม รวมถึงเล่นใน วี อาร์ ได้ด้วยนะครับ ต่อมาคือภาคที่ถือว่าเป็นการกลับชาติมาเกิดของ Doom จริง ๆ ครับ เพราะหลังจาก Doom สาม ในปี สองพันสี่ แฟน ๆ ก็รอกันยาวๆกว่า สิบสอง ปี กว่าจะได้เห็นเกมมาตำนานกลับมาล่าปีศาจอีกครั้ง นั่นคือ Doom ของปี สองพันสิบหก ตัวเกมพัฒนาโดย id Software แล้วได้ Bethesda Softworks มาเป็นผู้จัดจำหน่าย เปิดตัวครั้งแรกเดือนพฤษภาคม สองพันสิบหก ลงทั้ง พี เอส โฟร์ Xbox One และ พี ซี ก่อนที่จะมี port ลง Nintendo หกสิบสี่ ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ Panic Button เป็นทีมช่วยพัฒนา แล้วก็ยังมีเวอร์ชัน Stadia ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากคือ Doom ภาคนี้จริง ๆ แล้ว มันเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันแปด ในชื่อ Doom สี่ แต่เวอร์ชั่นแรกมันไม่ work ครับ ทาง id Software ก็เลย reboot ใหม่หมดในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วค่อยมาเปิดตัวอีกทีในชื่อ Doom ปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะปล่อยจริงใน สองพันสิบหก เรียกว่าผ่านดราม่าและการแก้ไขกันยาวนานเลยทีเดียว ในแง่ gameplay ภาคนี้คือตัวเอกที่แฟน ๆ รู้จักกันดีในชื่อ Doom Guy หรือ Doom Slayer ถูกจับยัดกลับไปในสไตล์วิ่งไว ยิงไว ดนตรีมัน ไล่ฆ่าปีศาจในฐานขุดดื่มพลังงานบนดาวอังคารและในนรก ความรู้สึกเหมือนเกม Doom ยุค เก้าสิบ เลยครับ แต่ถูกอัปเกรดด้วยกราฟิกสุดอลัง เอฟเฟกต์กระจุย และความเร็ว gameplay ที่ชวนอะดรีนาลินพุ่งตลอดเวลา ดนตรีก็ต้องยกให้Mick Gordon ที่แต่งเพลงประกอบสุดเดือดแบบเมทัล ผสม sound อิเล็กทรอนิกส์ที่กลายเป็นเอกลักษณ์จนหลายคนฟังวนซ้ำกันเป็น playlist ไปเลยครับ แม้โหมด multiplayer จะโดนวิจารณ์ว่าไม่ปังเท่าที่ควร แต่แคมเปญหลักกลับได้เสียงชมล้นหลาม ทั้งบรรยากาศกราฟิกการออกแบบด่านที่ดุดัน และระบบต่อสู้ที่โคตรมัน นอกจากนี้ยังมีโหมดสร้าง map ที่ชื่อว่า Snap Map ให้ผู้เล่นลองปล่อยของด้วย ภาคนี้ยังประสบความสำเร็จด้านยอดขายแบบแรงมากครับ ขึ้นแท่นเกมขายดีที่สุดอันดับ สอง ในสหรัฐและอังกฤษช่วงเปิดตัว แถมบน พี ซี ก็ขายได้มากกว่า ห้าแสนก๊อปปี้ภายใน หนึ่ง เดือน แล้วถัดจากความสำเร็จของ Doom สองพันสิบหก ไม่นาน id Software ก็เดินหน้าต่อยอดความโหดทันทีครับ กับภาคที่หลายคนบอกว่าจัดเต็มที่สุดในซีรีส์ นั่นคือ Doom Eternal ที่วางขายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ภาคนี้เปิดตัวลงทั้ง พี เอส โฟร์ Xbox One Stadia และ พี ซี ก่อนที่จะมี port ตามมาอีกหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch ในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน หรือ พี เอส ไฟว์ กับ Xbox Series X และ S ที่ตามมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้แฟน ๆ เล่นกันได้แทบทุกเครื่องเลยครับ ด้านเนื้อเรื่องภาค Eternal สานต่อจาก Doom สองพันสิบหก โดยตรงครับ คราวนี้ Doom Slayer ต้องกลับมาอัดปีศาจแบบ double จัดเต็ม เพราะโลกกำลังโดนนรกกลืนกิน จนเหลือแต่ซาก แล้วยังมีตัวร้ายต่างดาวอย่าง Khan Maykr ที่พยายามจะกำจัดเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สิ้นซาก พูดง่ายๆคือภารกิจครั้งนี้ไม่ได้มีแค่สู้กับปีศาจ มันคือการกอบกู้โลกในแบบฉบับโคตรเมทัล สิ่งที่ถูกพูดถึงเยอะมากคือความเดือดของ gameplay ครับ เกมภาคนี้อัปเกรดทุกอย่างจากภาคก่อน ทั้งระบบต่อสู้ที่ไวกว่า ดุดันกว่า และบังคับให้ผู้เล่นต้องคอยจัดการทรัพยากรในสนาม ทั้งเลือด กระสุน เกราะ ที่ต้องฟันศัตรูแบบ Glory Kill หรือใช้ไฟลวกเพื่อให้ได้เกราะเสริม เรียกได้ว่าต้องไล่สับตลอดเวลา ไม่มีจังหวะพักหายใจเลย นอกจากแคมเปญหลักที่ยิ่งใหญ่สะใจแล้ว ภาคนี้ยังเพิ่มโหมด Battle Mode ที่เป็น Multiplayer แบบ สอง หนึ่ง ให้ผู้เล่นได้เลือกว่าจะเป็น Doom Slayer หรือสลับมาเล่นเป็นปีศาจแล้วเปิดศึกกันจนกว่าจะเหลือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นกิมมิคใหม่ที่ช่วยเพิ่มความสดใหม่ให้ซีรีส์ได้ดีทีเดียว แถมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังอัปเดต Horde Mode เข้ามาให้เล่นเพิ่มด้วยนะครับ ส่วน DLC ก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะมีแคมเปญเสริม The Ancient Gods แบบแบ่ง สอง part ที่เล่าเหตุการณ์ต่อจากเนื้อเรื่องหลัก ถือว่าเป็นการปิดฉาก Doom Slayer Saga ได้อย่างอลังการ เสียงตอบรับของ Doom Eternal ก็แรงไม่แพ้กัน นักวิจารณ์และผู้เล่นชมแทบทุกด้าน ทั้งกราฟิก เพลงประกอบสุดโหดของ Mick Gordon การออกแบบด่านที่ดุดัน และระบบต่อสู้ที่มันสะใจสุดๆ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนบ่นว่าภาคนี้เล่าเรื่องเยอะไปหน่อย แถมมีฉากปีนป่ายกระโดดที่บางคนไม่อิน แต่โดยรวมแล้วก็ยังขึ้นแท่นหนึ่งในเกมแอคชั่นที่ดีที่สุดแห่งปี ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Doom Eternal ยังได้เข้าชิงรางวัลใหญ่ในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบ ถึง ห้า สาขา รวมถึงรางวัล Game of the Year และ Best Action Game อีกด้วย แล้วแน่นอนว่าความสำเร็จตรงนี้ก็ปูทางให้แฟรนไชส์เดินหน้าต่อไป จนถึง prequel ล่าสุด Doom The Dark Ages
แล้วครับบอกเลย
ที่เพิ่งวางขายไปในเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบห้า
เล่นขนาดนี้มาก่อน
ซึ่งเป็นการพา Doom Slayer ย้อนทเวลากลับไป
กันว่า Doom The Dark Ages
ในยุคมืด เปลี่ยนโทน เปลี่ยนบรรยากาศแต่ยังคงความโหดจัดเต็มตามสไตล์
นัก รบ ยิ่งใหญ่
Doom ต้นฉบับ
มันจะเป็น
กลายเป็นภาคหลักลำดับที่ แปด ของแฟรนไชส์นี้ครับ
สนับสนุน พอสมควรแล้ว
ภาคนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโทนครั้งใหญ่ เพราะแทนที่จะเดินหน้าต่อจาก
ว่าดู
Eternal
เล่นมา
คราวนี้เนื้อเรื่องพาเราย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปี ก่อน Doom สองพันสิบหก เพื่อเล่าช่วงสงครามยุคมืดที่ Doom Slayer จะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับกองทัพนรก
ว่า
เพื่อปกป้องมนุษยชาติเอาไว้ให้ได้
อย่างพวก
สิ่งที่น่าสนใจคือบรรยากาศของเกมที่ต่างจาก
Doom
Doom ภาคก่อนๆอย่างชัดเจนครับ
ว่า ภาคนี้ มีความย้อนยุค
จากเดิมที่เป็นไซไฟนรกบนดาวอังคาร
มีเทคโนโลยีไฮเทค
คราวนี้เปลี่ยนเป็นโทน dark fantasy
ก็คงไม่ใช่สถานที่ณปัจจุบันแถมตัวของ Doom
ผสม medieval ใช้ทั้งปืนใหญ่
แล้วเฮียเขา
ไปจนถึงอาวุธโบราณอย่างโล่หรือไม้ค้อนศักดิ์สิทธิ์
เห็นรับแรก
มันก็เลยให้อารมณ์เหมือน Doom ผสม Dark Souls
ตีนักรบบน
แต่ยังคงสไตล์ความเร็วดุดันและเลือดสาดตามสูตรต้นฉบับอยู่ครบถ้วน
ลอย แล้วแปลก คือมันก็สมชื่อกับการที่เขาทำให้ดูกลาย
ด้านการพัฒนา id Software เริ่มทำเกมนี้จริงจังตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง
ใจ
หลังจากปิดงาน Eternal แบบเต็มมือ
เดาไว้แล้วแหละ
และการประกาศเปิดตัวในงานใหญ่กลางปี สองพันยี่สิบสี่
แต่ไม่คิดเลย
ก็สร้างเสียงฮือฮาได้สุดๆ
มันจะมาได้ขนาดนี้
พอเกมวางขายวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปีสองพันยี่สิบห้า
แล้วเขาถึงทำให้
ก็ปล่อยลงทั้งพี
ย้อนกว่าภาคก่อน
เอส ไฟว์ Xbox Series X และพี
ภาคนี้
ซี
ที่เหตุการณ์
แถมยังลง Day One บน Game Pass
หรือเปล่า
ทำให้แฟน Xbox ได้เฮตั้งแต่วันแรก
เป็นเพราะว่า
ผลตอบรับบอกเลยว่าแรงไม่แพ้ภาคก่อนครับ
ที่มันจะเข้าสู่
เพราะ Doom The Dark Ages ได้รับคำชมแทบทุกด้าน
นั่นเอง ถ้าเกิดจะบอกว่าเอมันย้อน
ทั้งงานออกแบบโลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายยุคมืด
ยิงธนู
ระบบการต่อสู้ที่ปรับให้สดใหม่แต่ยังโคตรมัน
ไหม คือ
แล้วแน่นอนว่าซาวด์แทร็กที่จัดจ้านไม่แพ้ภาค Eternal
เสนอเทคโนโลยี มัน ดูล้ำ
และที่สำคัญคือเกมสามารถทำยอดผู้เล่นทะลุ
ด้วยซ้ำ
สาม ล้านคนในสัปดาห์แรก เรียกว่าเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่สมกับการรอคอยเลยทีเดียวครับ
นี้
จักรวาล Doom มันไม่ได้มีแค่ภาคหลักที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ยังมีภาค spin-off ที่โผล่มาให้แฟนๆ ได้ลองในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งบางเกมนี่ก็น่าสนใจจนหลายคนอาจจะไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำ เริ่มกันที่ปี สองพันห้า ครับ มีเกมชื่อว่า Doom อาร์ พี จี ลงให้มือถือยุคแรก ๆ อย่าง Brill กับ Java เอ็ม อี พัฒนาโดย Fountainhead Entertainment ตัวเกมมาในสไตล์ อาร์ พี จี ผสม FPS แบบ Turn-Based แปลกใหม่มากในยุคนั้น ซึ่งได้รับความนิยมพอสมควร จนต่อมา id Software เลยทำภาคต่อคือ Doom ทู อาร์ พี จี ออกมาในปี สองพันเก้า ขยายระบบและเนื้อเรื่องต่อจากภาคแรก แล้วในปีเดียวกันก็มีอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจอย่าง Doom Resurrection บน iOS ซึ่งพัฒนาโดย Escalation Studio เกมนี้เล่าเรื่องราวคู่ขนานไปกับเหตุการณ์ของ Doom สาม ถือเป็นการขยายจักรวาล Doom ในมุมที่ต่างออกไป กระโดดมาที่ยุคใหม่ขึ้นมาหน่อย ปี สองพันสิบเจ็ด มี Doom วี เอฟ อาร์ หรือ Virtual Fuck Reality ออกมาเลยครับ เป็นเวอร์ชัน วี อาร์ ที่ให้ผู้เล่นเข้าไปสัมผัสโลก Doom แบบเสมือนจริง รองรับทั้ง เอช ที ซี Vive พี เอส วี อาร์ และ Windows Mixed Reality โดยเนื้อหาจะอยู่ในช่วงเดียวกับ Doom สองพันสิบหก ทำให้แฟน ๆ ได้เห็นเหตุการณ์รอบด้านมากกว่าที่เคย และล่าสุดก็มี Mighty Doom ในปี สองพันยี่สิบสาม เกมมือถือแนว Top Down Shooter ที่หยิบ Doom Slayer มาย่อส่วนให้กลายเป็น Mini Slayer น่ารักปนโหด ตัวเกมเล่นเพลินๆ มีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่เสียดายที่ทาง Bethesda ประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์ไปในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่าอายุสั้นแต่สร้างความทรงจำให้แฟน ๆ ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว Doom ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกของวิดีโอเกมนะครับ ความดังความมันความเป็นตำนาน มันถูกขยายออกไปในสื่ออื่น ๆ ด้วย มีชุดนิยายสี่เล่ม ชื่อว่า Knee Deep in the Dead, Hell on Earth, Infernal Sky และ Endgame ซึ่งเล่มแรก ๆ ยังอิงบรรยากาศกับฉากจากเกม แต่พอหลัง ๆ ก็เริ่มหลุดไปเป็นไซไฟของตัวเองมากขึ้น โดยพระเอกในเวอร์ชันนี้พลทหารอวกาศไร้ชื่อก็ได้ชื่อว่าฟลินแท็กการ์ดหรือฟลายไปเลยนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้า ก็มีนิยายที่ดัดแปลงจากหนัง Doom ออกมาโดยจอห์นเชอร์รี่ และถัดมาในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า แมทธิว เจ คอสเตโล ก็เขียนนิยาย Doom สาม Worlds on Fire กับ Doom สาม Maelstrom ที่เน้นเล่าเรื่องตามเส้นของ Doom สาม และภาคเสริม Resurrection of Evil ซึ่งพอรวมๆกันแล้ว เราจะเห็นได้ว่าตัวนิยายพยายามสร้างจักรวาลขยายให้กับ Doom อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ถัดมามีสิ่งที่กลายเป็นมีมดังระดับตำนานก็คือ comic Doom ที่ Marvel เคยปล่อยในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เป็นเล่มแจกฟรีงานเกมโชว์ บอกเลยครับว่ามันโคตรจะเวอร์วัง จนแฟนๆยังหยิบมาอ้างถึงอยู่ทุกวันนี้ มีมประโยคอย่าง Rip and Tear หรือ You have huge gut นี่แหละ กลายเป็นตำนานติดตัว Doom Slayer มายาวนาน แล้วก็ไม่ใช่แค่หนังสือการ์ตูนอย่างเดียว เพราะยังมีบอร์ดเกม Doom The Board Game ที่ Fantasy Flight Games ปล่อยในปี สองพันสี่ ซึ่งเอาความเป็น FPS มาดัดแปลงเป็นการเล่นแบบ Tabletop ได้อย่างเจ๋งเลยทีเดียว แถมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ ถึงขั้นมีการทำ ดี แอนด์ ดี ห้า อี Module อย่าง Doom Eternal Assault on Amaros Station โดยทีม Critical Role ที่ Matthew Mercer กับ Christopher Lockie เขียนให้เล่นกันในรูปแบบ Pen and Paper อาร์ พี จี ด้วย คือจาก FPS ไปจนถึง ดี แอนด์ ดี เลยทีเดียว แน่นอนว่าพูดถึง Doom จะข้ามหนังไปไม่ได้ ภาคแรกคือ Doom ปี สองพันห้า ที่ Universal Pictures ทำออกมา นำแสดงโดย Karl Urban กับ The Rock Dwayne Johnson ถึงแม้กระแสจะออกมาก้ำกึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Doom ถูกเล่าในแบบ Live Action และต่อมาในปี สองพันสิบเก้า ก็มี Doom Annihilation ที่เป็นหนัง reboot แบบออกตรงลงแผ่น โดยมีแอมมี่แมนสันมารับบทนำ ถึงแม้เสียงวิจารณ์จะไม่แรงเท่าภาคเกม แต่ก็ยังสะท้อนให้เห็นว่า Doom คือแฟรนไชส์ที่คนยังอยากหยิบไปเล่าในรูปแบบอื่นอยู่เสมอ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นิตยสารเกมชื่อดังอย่าง Next Generation เคยจัดอันดับ Doom ไว้ในท็อป ยี่สิบ เกมที่ดีที่สุดตลอดกาล โดยให้เหตุผลว่า ต่อให้มีเกมเลียนแบบออกมาเป็นร้อย ไม่มีใครสามารถแทนที่ความเร้าใจแบบต้นฉบับของ id Software ได้ คือพูดง่ายๆว่า Doom มันไม่ได้แค่เกมยิง แต่คือประสบการณ์ดิบๆ ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์เกม ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า Doom ก็ยังติดอันดับท็อป ห้าสิบ เกมที่ดีที่สุดตลอดกาลอยู่ดี และแม้กราฟิกสมัยนั้นจะเป็นพิกเซลเหลี่ยมๆ แต่บอกเลยครับว่าตอนเจอ Baron of Hell หรือ Cyber Demon เนี่ย หลอนพอๆกับเจอปีศาจ ทรี ดี ในเกมยุคใหม่ ส่วนพระเอกของเรื่องที่เราเรียกกันง่ายๆว่า Doom Guy หรือ Doom Slayer เนี่ย ก็กลายเป็นหนึ่งในไอคอนของวงการเกม แม้จะไม่เคยพูดสักคำ แต่ก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวเอกเงียบขรึมที่เจ๋งที่สุดตลอดกาล เอาละครับเพื่อนๆ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแฟรนไชส์ Doom ตั้งแต่ต้นกำเนิดในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จนถึง Doom The Dark Ages ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราเพิ่งเล่ากันไปนะครับ เห็นไหมครับว่า Doom ไม่ได้แค่เกมยิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเกมที่เปลี่ยนโฉมวงการไปตลอดกาล ตั้งแต่เทคนิคกราฟิก ทู พอยต์ ไฟว์ ดี ความรุนแรงสุดดิบ การสร้างชุมชน modding และแน่นอนตัว Doom Guy ของเราที่กลายเป็นหนึ่งในไอคอนของเกม ไม่ว่าจะเป็นภาคคลาสสิก ภาค reboot หรือ spin-off ทั้งหลาย ทุกภาคก็ยังคงเอกลักษณ์คือความโหดมัน และไม่เคยให้เวลาหายใจผู้เล่นเลยสักนิด และนั่นแหละครับคือเสน่ห์ที่ทำให้ Doom ยังคงอยู่ในใจแฟนๆ มาจนถึงวันนี้ สุดท้ายนี้ใครยังไม่เคยสัมผัส Doom แบบเต็มๆ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าที่จะลอง มันคือประสบการณ์แบบที่คุณไม่สามารถหาได้จากเกม F P S เกมไหนแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบครับ ถ้าหากชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการ Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ